ระวังแนวด้วย ไม่เป็นไรรอบนี้เก็บปืนเข้าซอง
ผมก็ยกแทบไม่ไหวเดี๋ยวหลังเจ็บ
เดี๋ยวหลังเจ็บ
หยุด เดี๋ยว ทางนี้ ปึ๊บมาอยู่หลังที่กำบังไว้ นะฮะดีเอาปืนออกจากซอง เปลี่ยนปลายมือ พัฒนาไป เดี๋ยวดี go go
ต้นจากศูนย์เลย จากศูนย์ศูนย์ที่นี่คือที่แรกของหนูอะค่ะ เพราะเพราะหนูไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับปืน เพราะเราเป็นชาวบ้านธรรมดา
ไม่ได้สังเกตอะ
แต่ทีเนี้ยพอได้เจออาจารย์อะมันมีอะไรมากกว่านั้นมากกว่าแค่เราลั่นไก มันมากกว่าแค่เราลั่นไกคือ อาจารย์สอนถึงข้างในปืน สอนถึงลูกกระสุน สอนถึงท่าทางการใช้ปืนต่างๆ แล้วก็ ยิ่งปืนลูกซองเนี่ย ผู้หญิงจะกลัวมาก จะบอกได้เลยว่า ถ้าเรารู้จักวิธี รู้จักปืน รู้จักท่าทาง จัดท่าทางให้ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ไม่ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวอีกต่อไป แล้วเราก็จะกล้าใช้มัน ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ได้เทคนิค เทคนิคในการยิงสถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องของความกดดัน แล้วก็ ในท่าทางที่ที่เราไม่ถนัดนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นท่าทางที่มีโอกาสที่เราได้เจอ คือผมมาเรียนกับอาจารย์จนผมลืมไปแล้วว่าผมถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับ มีมีอยู่ครั้งหนึ่ง ยิงแล้วก็พยายามจะเก็บปืนเข้าซองด้านขวา ทั้งๆที่ด้านขวาเป็นเป็นแม็ก นะครับ แล้ววันนี้ยิงสนามเพลท กับกลับกลายเป็นว่ายิงมือขวา ยิงโดนเพลทได้มากกว่า นะครับ ยิงมือซ้ายอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์สอนผมให้เป็นทั้งสองมือนะครับ ก็ ถือว่ามาที่นี่ได้ทบทวนแล้วก็ได้เพิ่มสถานการณ์ใหม่ๆ ที่เราที่เรายังไม่เคยเจอนะครับ ก็ยินดีมากครับสำหรับคอร์สต่อๆไป ครับผมขอบคุณครับ
เอาปืนซองเปลี่ยนแมกกาซีนระวังแนวด้วย
เหยียบเลยเหยียบ
โอเค
อย่าโทรศัพท์ดึงเลยเออเออเออ
เก็บเป็นนี่หว่า ไปรักษาแนวปืนไว้ ดีๆดีๆตั้งหลักดีๆ
เป็นคนชั่วมาก
บรรจุ แม็กละหนึ่งนัด
ยิงข้างล่างเลยยิงเพจ ยิงเพจให้มันเด้งกลับมา เอาเก็บปืนเข้าซองก่อนเอาคนป่วยลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่วย
เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน